เอาละครับตอนนี้นักกีฬาของเราพร้อมแล้วนะครับ นักกีฬาสีฟ้านะครับกับสีม่วง วันนี้ เป็นนัดแรกนะครับ สีม่วงพบสีฟ้าในกีฬา สีภายในโรงเรียนนะครับประจำปีการศึกษา 2567 ดูฟอร์มสีฟ้าก่อนครับ สีฟ้าก็จะนำโดยพี่ไผ่
นำโดยน้ำครับ
พี่ตะโอ้น้ำมาแล้วขอบคุณน้ำครับสปอนเซอร์ มนแคนหลอดว่ามีปะ
นี่ครับ
โอ้ ขอบคุณมนแคนครับ อ๋อมนแคนแก่นคูณกับพี่ท็อป พี่เวฟครับพี่หลงครับ
เป็นลมเลย
พี่ออฟครับ แล้วก็
ใคร
ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว สีม่วงมีใครบ้างออกอย่าบังอันมุม นำโดยพี่กัดนะครับ พี่ก๊อฟ พี่โอม พี่เฟิร์สพี่คิว พี่น็อต น้องออฟน้องอ้วน น้องอ้วนเหรอ เข้าแถวครับ 3 2 1
ต่อไปก็สีแดงกับสีม่วง
เอาโอเคได้เลยนะครับ
ไม่ใช่มัธยมหญิง
ต่อไปเป็นการแข่งขัน กีฬาฟุตซอล ชาย
ส่วนบ่ายโมงก็
มัธยมนะครับ
หญิงชายสีแดงกับสีม่วง
ระหว่างสีน้ำเงินสีม่วงพบสีฟ้าครับ
บ่ายโมง
โมง
หญิงชาย สีแดงกับสีม่วง
มัธยมตอนไหน สีแดงกับสี
เคลียร์สีฟ้าเคลียร์ครับสีม่วงเลือกแดนครับโอเคครับ
มัธยมชายก็สีแดงกับสีฟ้า
เดี๋ยวจับให้
ผมเป็นครูข้างหน้า
จับให้นะ ว่าผู้ซื้อจากบ้านนี่
เช็คความพร้อมครับ เว็บ สีฟ้าครับเริ่มเล่นได้ครับ
ผู้ซื้อกีฬา
ผู้หญิงม่วงแดงเตรียมให้ด้วย
ซื้อหยังครับ ซื้อหยัง นาฬิกาป่ะ แพงอยู่ โอ้ประตูอยู่ไหนอะประตูสีฟ้าโอ้ เอาท่าเว้ย ตอนนี้สีฟ้าไปแล้วครับพี่โอมครับพี่โอมกันไว้ เอา เข้าไปแล้วครับใส่ละประตูใส่ละ โอ้ยเฮ็ดเล่นเถอะเนาะ ประตูต่อศูนย์ครับทำเป็นเล่นครับ เข้าอีกซะเนาะ
ม่วงม่วง
เล่นเลยเล่นเลยกล้าเล่นครับขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นเน็ตเดียวออฟ ออฟไม่ทำทางขึ้นไปเลยไปตะ
เฮ้ยกูขอน้ำแข็งหน่อย
โอ้ ซ่อนกัน ลงมาออกออกออก หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวตัวเองจะเล่นไม่เป็นตลอดชีวิตถ้าไม่รู้กติกา
ผมถามว่าแซ่บบ่
กูไม่ได้กิน
อ้าว จริงจังมาก
เอา ยิงครับยิงลงยิง ลง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้โห โอ้ย อัพเอาบอลลง ไปตะขึ้นไป ตะ
เดี๋ยวนะ ต้องใส่ เกิบ เกิบฟุตซอลแกมันเหมือนของพี่แบงค์เลยเราบอกให้แกยืมของพี่แบงค์มา
ตะไปขึ้นไปออฟขึ้นไป ออฟขึ้นไปยิง
แต่มันเหมือนของพี่แบงค์นะพี่แบงค์แกก็ใส่อันนี้
ยิง ยิง โอ้ย
โอเคแกมีของตัวเองจริงๆด้วย
ออฟ เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
มันเป็นมันจะสิกันไว้
จิ้มลูกเดียว ยิงแม่ ลงยิงโอ้โหเข้าข้าง มุม บอลอด ยิง ออฟเล่นตั้งเล่น เล่นง่ายเล่นง่าย เอา เล่นยังกัน เวฟประตู เปิดยาวยาวขึ้นไปเจ้าตา ตาขึ้นไป ไปแล้ว ยิงยิงโอ้ยออฟออฟยิงโอ้ย โอ้ยเร็วเร็ว เบียบเบียบเบียบถอยเบียบ เบียบยิงเข้าเลยโอ้ย ลงไปโอ้ ไปออฟ
เพื่อนด้วยเวลาไปฟ้า
ออก ยิง เข้าไปแล้วโอ้ย ยิง ชุลมุนกันอยู่ไปลงยิง ตวัดยิงยิงจิ้มเข้าไปแล้ว1-1ครับโอ้โห เวลาหมดพอดี